สวัสดีสาวกเกม Clash of Clans ทุกท่านนะครับผมแก้วกล้า วันนี้แก้วขอเสนอ สี่ สูตรล่าน้ำดำบ้านเก้าในปี สองพันยี่สิบ ไม่ใช้ฐานแคน ไอ้ยะ จะมีสูตรอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกัน หลายคนที่ขึ้นบ้านเก้ามาครับ ก็ทำการปล้นน้ำดำอย่างหนักเลยทีเดียว เพราะว่าเรานะครับต้องอัปเกรด King และ Queen ให้กลายเป็นเลเวลสามสิบนะครับ เรามี Queen เลเวลหนึ่งขึ้นมานะครับ แล้วก็ต้องอัปเกรด สามสิบ เลเวลนะครับ เพื่อที่จะให้กลายเป็นเลเวลสูงสุดในเกม Clash of Clans บ้านเก้า ถือว่าเราต้องทำการปล้นน้ำดำเป็นอย่างมากเลยทีเดียว วันนี้นะครับแก้วก็เลยจะรวบรวมสูตรทำการล่าน้ำดำบ้านเก้ามาฝากกันนะครับ โดยที่แก้วจะไม่มีไม่มี Queen ไปด้วยนะครับ เพราะ Queen ของแก้วกำลังทำการอัปเกรดเป็นเลเวลยี่สิบแปดนั่นเอง ก็จะไม่มี Queen ไม่มีฐานแคนครับ แต่เราจะเน้นปล้นน้ำดำ ถ้าหากว่าเราได้ทองคำน้ำม่วงน้อย เราจะไม่ว่ากันนะครับ เพราะเรามาทำการเน้นน้ำดำนั่นเอง มีอยู่สี่สูตรอย่างที่บอกไปนะครับ สูตรแรกนะครับเป็นการใช้ยักษ์พ่อมดกอบบินนะครับ เป็นการใช้ยักษ์สิบหกตัว กอบบินสี่สิบแปดตัว ระเบิดหกตัว และพ่อมดยี่สิบตัวนะครับ น้ำยาที่ใช้ตามภาพเลย ถ้าผู้ชมจะขอฐานแคนครับ อาจจะขอเป็นยักษ์ก็ได้นะครับ หรืออาจจะขอเป็นปลาหินก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเรานะครับไปชม action การโจมตีของสูตรนี้กันเลย มาชมการโจมตีบ้านนี้กันดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเลยให้ดูว่าน้ำดำเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้าง หลักๆเลยนะครับ มันจะอยู่ในที่เก็บน้ำดำ ถ้าหากว่ามีสีดำๆอย่างนี้นะครับ แสดงว่าอยู่ด้านใน แล้วก็จะมีในที่ขุดเจาะอย่างนี้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นแท่งขุดเจาะนะครับ มันจะมีอยู่สามป้อมเนาะ ก็อยู่ด้านบนหนึ่งนะครับ ด้านซ้ายหนึ่ง อีกอันไม่แน่ใจว่าเขาวางหรือยังนะครับ ถ้าผมมองไม่เห็น อ๋อ อยู่ตรงนี้นะครับ อีกหนึ่งอัน ฉะนั้นนะครับ เราจะเข้าครบทุกจุดเลยนะครับ เพื่อที่จะเอาน้ำดำให้หมดเลย อย่างนี้นะครับ ผมจะเข้าทางด้านล่างก่อนเลย ผมก็จะทำการใช้ยักษ์ที่มีนะครับ ลงไปเป็นหน้ากระดานนะครับ ผมจะปล่อยยักษ์ไปไม่หมดละกัน แล้วก็ปล่อยพ่อมดไปจำนวนหนึ่งครับ เหลือไว้สักประมาณ ห้าหก ตัวนะครับ แล้วก็ทำการใช้ระเบิดนะครับ เปิดแผ่นเข้าไป ใช้น้ำยากระโดดลงไปข้างด้านในนะครับ แล้วก็ทำการใช้น้ำยาบ้าลงไปหนึ่งขวดนะครับ น้ำยาเพิ่มเลือดลงไป ดูเหมือนว่าจะเจอฐานแคนนะครับ เป็นบอลลูน ทำการใช้กอบบินครับลงไปด้านในเลย ก็จะเข้าไปด้านในนะครับ ทำการใช้น้ำยาบ้าลงไปเลย ก็จะได้น้ำดำมานั่นเอง นี่ก็จะเป็นการโจมตีที่ยัดเข้าไปได้มันมากๆเลย ถ้าว่าเราได้บ้านนะครับ เราก็จะได้มาเพิ่มนั่นเอง แต่ผมทำการใช้ยักษ์ที่มีนะครับลงไปทางด้านขวามือ แล้วปล่อยพ่อมดลงไปนะครับ เราทำการโจมตีด้านขวามือให้พังลงไป เพราะว่าตรงเนี้ยมันมีที่ขุดเจาะน้ำดำนั่นเอง แล้วปล่อยคิงลงไปด้านบน อ่ะ ปล่อยไม่ได้นะครับ ตรงนี้ละกัน ก็จะเข้าไปทำการโจมตีอันนี้เลย เราก็จะได้มานั่นเอง ถ้าว่าได้ดาวก็จะดีนะครับ เราอาจจะได้โบนัสที่เป็นน้ำดำนิดๆหน่อยๆนะครับ ยังไงก็ลองปล้นกันดู แต่ว่าบางทีนะครับ เราอาจจะไม่ได้เน้นถ้วยนะครับ แต่หากว่าได้ถ้วยก็โอเค ถ้าไม่ได้ก็ไม่ต้องซีเรียสไปนะครับ แต่อื่นเราค่อยเน้นละกัน ผมก็จะได้มาหนึ่งดาวนะครับ ผมก็กดออกเลย นี่แหละครับ ก็เป็นสูตรทำการปล้นบ้านเก้านะครับโดยการล่าน้ำดำด้วยสูตรยักษ์พ่อมดและกอบบิน เป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมสูตรที่สองกันต่อเลย สูตรที่สองได้แก่สูตรมังกรสายฟ้า เป็นการใช้บอลลูนแปดตัว และมังกรเก้าตัว น้ำยาที่ใช้นะครับจะใช้เป็นน้ำยาสายฟ้าสี่ขวด และก็น้ำยาวิ่งไวหนึ่งขวดนั่นเอง เดี๋ยวเรานะครับไปชม action การโจมตีกันเลย มาชมการโจมตีบ้านนี้กันดีกว่านะครับ ก็หาบ้านที่มีน้ำดำเยอะๆหน่อยนะครับ อาจจะประมาณ สองพันห้าร้อย หยดขึ้นไป หรือบางคนจะเน้นที่ สามพัน ก็กดหากันได้เลย ก่อนอื่นเลยนะครับ เราดูว่าทางฝั่งของที่เก็บน้ำดำนะครับอยู่ด้านไหน ถ้าดังเงี้ยมันจะมีน้ำดำอยู่นะครับ แล้วก็ให้ดูที่ขุดเจาะนะครับ ถ้ามันใสๆอย่างนี้นะครับ ไม่มีน้ำดำแสดงว่าด้านในนะครับจะไม่มีน้ำดำนั่นเอง เราก็อาจจะไม่ต้องโจมตี ผมก็จะเข้าด้านขวามือนะครับ การโจมตีของเรา ถ้าหากว่าเราจะเข้าด้านขวาบน เราทำการใช้น้ำยาสายฟ้านะครับ ลงไปให้ใกล้กับมังกรที่เราจะปล่อยลงไปให้ใกล้ที่สุดเลย ผมก็จะปล่อยน้ำยาสายฟ้าลงไปที่ป้อมพูสองขวดนะครับ แล้วก็ตรงนี้อีกสองขวดเลย ก็ทำการโจมตีป้อมพูได้นะครับ และป้อมพ่อมดก็เกือบพังลงไป จากนั้นนะทำการใช้บอลลูนที่มีนะครับลงไปทางด้านขวามือนะครับดูเหมือนว่าด้านล่างป้อมพูจะไม่พังลงไปนะครับ ผมจะปล่อยบอลลูนลงไปก่อนหมดเลย แล้วก็ทำการใช้น้ำยาวิ่งไวนะครับ ปล่อยมังกรลงไป อันนี้ก็จะเป็นการเล่นง่ายๆนะชิวๆเข้าไปเลย ส่วนทหารแคนครับ ถ้าเจอก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะครับ เพราะว่ามังกรโจมตีได้ทั้งทางบกและทางอากาศนะครับ สามารถที่จะจัดการได้นั่นเอง ก็คิงยังไม่ต้องปล่อยก็ได้นะครับ เผื่อว่าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินนะครับ แล้วมังกรไม่เข้าไปทำการโจมตีกับที่เก็บน้ำดำนั่นเอง แต่ผมคิดว่ามังกรน่าจะเข้าไปนะครับ โจมตีกับที่เก็บน้ำดำ เราก็จะได้น้ำดำมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว นี่แหละครับสูตรมังกรก็จะง่ายขึ้นมาอีกนิดนึง ส่วนที่เหลือนะครับที่เป็นทองคำน้ำม่วงนะครับ ก็นับว่าเป็นโบนัสไปนะครับ เพราะผมเองก็อัปเกรดทุกอย่างตันแล้วนะครับ ผมก็เลยไม่จำเป็นต้องใช้ทองคำน้ำม่วง อาจจะมีต้องการทำการใช้น้ำม่วงนิดนึงก็คือเอาไว้ผลิตทหารนั่นเอง ก็เราดูนะครับว่าจะเอาดาวหรือไม่เอาดาว ก็สามารถที่จะจัดกันได้เลย ดูเหมือนว่าบ้านจะไม่พังลงไปนะครับ ทำให้เราขาดน้ำดำอีก สามร้อยหกสิบเอ็ด หยดนะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะ ถ้าเราได้ก็ถือว่าโอเค ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร มันก็ไม่ได้เยอะเกินไป แต่ถ้าใครที่ต้องการจะเอาหมดเลยนะครับ ก็สามารถที่จะตีให้เน้นกว่านี้ได้เลย เรียบร้อยนะครับ ได้มาหนึ่งดาว หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ มังกรอยู่ด้านบนนะครับ คิงอยู่ด้านล่างครับ ก็น่าจะได้เพิ่มไปไม่มากกว่านี้แล้วนะครับ เอาให้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละกัน จะได้โบนัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ก็จะซัดเข้าไปนะครับ โอเคนะครับ สรุปว่าไม้นี้ได้มาหนึ่งดาว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ น้ำดำที่ได้ได้มา สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง หยด บวกกับโบนัสอีก สองร้อยยี่สิบ หยด ก็ถือว่าใช้ได้เลย เดี๋ยวเรานะครับไปชมไม้ที่สามกันต่อเลย มาชมสูตรที่สามกันต่อครับ เป็นสูตรที่เน้นโจมตีน้ำดำเลยนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรที่ผมใช้ตลอดมาเลย เวลาที่ผมไม่ได้อัดคลิปนะครับ ผมก็จะใช้สูตรนี้นะครับทำการปล้นน้ำดำ เพราะว่ามันเป็นสูตรที่เล่นง่ายมากๆเลยนะครับ ไม่ต้องวางแผนอะไรมาก สามารถที่จะปล้นน้ำดำได้เป็นอย่างดีทีเดียว สูตรที่ใช้นะครับเป็นการใช้เปก้าแปดตัว ใช้พ่อมดห้าตัวนะครับ น้ำยาที่ใช้ตามนี้เลย คือน้ำยาบ้าสองขวด และน้ำยากระโดดสองขวด เดี๋ยวเราไปชม action การโจมตีกันเลย เจอบ้านหลังนี้แล้วนะครับ เรามาทำการโจมตีกันดีกว่า มีน้ำดำอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อยสิบสอง หยดเลย ถ้าหากว่าน้ำดำเนี่ยมันเกิน สามพัน หยดขึ้นไป แสดงว่ามันอาจจะอยู่ในที่ขุดเจาะด้วยนะครับ ฉะนั้นเราต้องโจมตีหลายๆจุดเลย ก็จะมีที่ขุดเจาะนะครับอยู่ด้านซ้ายมือ ด้านบนนะครับ แล้วก็ด้านขวานะครับที่เราทำการโจมตีได้ น้ำดำจะอยู่ตรงกลางเลยนะครับ ฉะนั้นผมจะเข้าจากทางด้านไหนดี ผมว่าผมเข้าจากทางด้านซ้ายมือแล้วกันนะครับ ผมก็จะทำการใช้ไม้กระโดดที่มีลงไปก่อนหนึ่งขวดตรงนี้เลย แล้วก็ปล่อยเปก้าลงไปนะครับ ผมจะให้เปก้าเข้าไปด้านในนั่นเอง แล้วก็ปล่อยคิงลงไป ส่วนใครนะครับที่กังวลว่ามันจะเจอทหารเฝ้าแคนหรือเปล่า เราจะสู้ได้ไหม ก็ถ้าเป็นมังกรนะครับ ก็วัดใจเข้าไปเลยนะครับ สูตรนี้มันเป็นสูตรที่ยัดเข้าไปรัวๆนะครับ เจอมังกรก็ทำการใช้ skill มาลิกเทวรายัดเข้าไป แล้วเดี๋ยวเปก้านะครับจะเข้าไปด้านในนั่นเอง ผมก็เน้นเล่นโจมตีง่ายๆนะครับ เจอฐานแคนก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะครับ ขอให้ได้น้ำดำมาก็เพียงพอแล้วนั่นเอง ก็จะซัดเข้าไปด้านในนะครับ คิงอยู่ด้านในนะครับ เปก้าไม่เข้าไปด้านในนะครับ มันก็จะขยับเข้าไปด้านใน น่าจะเจอกับที่เก็บน้ำดำนะครับ แต่ว่าเราได้มาไม่หมดนะครับ เพราะว่ามันอยู่ด้านขวามือด้วย อันนี้ก็เป็นแนวทางการเล่นนะครับ ถ้าเรามีควีน เราอาจจะใช้ควีนนะครับลงมาด้านบน โจมตีเข้าไปที่ที่ขุดเจาะน้ำดำได้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับว่าคุณผู้ชมจะมีอะไรบ้าง สรุปว่าผมเองได้มาประมาณ สามพัน กว่าหยดนะครับ น่าเสียดายมากๆเลย ที่เราได้มาไม่หมดนะครับ แต่นี่ก็เป็นสูตรเปก้านะครับที่เล่นได้ง่ายเลย เจอฐานแข็งก็จะจุกๆหน่อยนั่นเอง โอเค เรียบร้อยนะครับ เราได้มาหนึ่งดาว สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้น้ำดำมาทั้งหมด สามพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ หยด ถ้าเทียบกับความเล่นง่ายนะครับ มันก็โอเคนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะฟาร์มมาได้ไม่หมด แต่เราก็เล่นได้ง่ายมากๆเลย ถ้าคุณผู้ชมอยากจะเก็บฐานแคนด้านครับ อาจจะลดเปก้าลงไป และทำการเพิ่มพ่อมดเข้ามานะครับ หรือเอาควีนเข้ามาทำการโจมตีฐานแคนก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเรานะครับไปชมสูตรสุดท้ายกันเลย มาชมสูตรสุดท้ายกันดีกว่านะครับ เป็นการใช้ Baby Dragon ยี่สิบสอง ตัว น้ำยาที่ใช้นะครับ ใช้เป็นน้ำยาสายฟ้าสี่ขวด และน้ำยาแช่แข็งหนึ่งขวดนะครับ เดี๋ยวเราไปโจมตีกันเลย โอเคนะครับเจอบ้านหลังนี้แล้วนะครับคำแนะนำของผมก็คือถ้าจะใช้สูตรนี้นะครับอย่าให้บ้านครับมันมีป้อมพุด้านในสี่ป้อมหรือว่าสามป้อมขึ้นไปนะครับอยู่ใกล้ๆกันตรงกลางเนี่ยจะไม่ดีเลยนะครับเพราะว่าเราต้องการกำจัดป้อมพุให้พังลงไปก่อนผมจะเข้ายังไงดีก็จะดูที่ป้อม Air Sweeper ครับเป่าไปด้านขวาบนและซ้ายบนฉะนั้นเราทำการโจมตีป้อมพุให้พังลงไปก่อนเลยก็จะปล่อยสายฟ้าลงไปนะครับที่ป้อมพุเลย แล้วก็จะทำการใช้ Baby นะครับลงไปทางด้านขวาตรงกลางด้านซ้ายนะครับยังไม่ต้องปล่อยหมดนะครับเราจะทำการโจมตีสิ่งก่อสร้างที่มันอยู่รอบๆนอกก่อนนะครับค่อยๆต่อเข้าไปผมลืมดูนะครับนี่ในนี้ก็มีน้ำดำนะครับปล่อย Baby ลงไปเลยตรงนี้ก็มีนะครับปล่อย Baby ลงไปเลย ตรงนี้ก็มีนะครับปล่อย Baby ลงไปเลย <laughs> โอเคนะครับก็ทำการโจมตีต่อไปเราอาจจะปล่อย King ลงไปทำการโจมตีก็ได้นะครับทำการโจมตีด้านใน ผมก็จะทำการใช้ Baby ที่มีนะครับลงไปด้านขวามือ แล้วก็โจมตีไปที่ป้อมปืนใหญ่นะครับจากนั้นก็ทำการโจมตีป้อมปืนใหญ่อันนี้ คือสูตรนี้ก็เล่นง่ายครับเป็นการปล่อยไปเรื่อยๆนะครับถ้ามันตายก็ปล่อยเพิ่มนั่นเองเราก็จะทำการโจมตีได้ง่ายมากๆเลยถ้าคุณผู้ชมเห็นนะครับตอนนี้ด้านนอกมันจะพังลงไปหมดแล้วนะครับเราทำการโจมตีได้ดีมากๆเลยก็จะทำการใช้ Baby ที่มีลงไปนะครับแล้วก็จะเข้าไปทำการโจมตีกับที่เก็บน้ำดำด้านในนั่นเอง หากว่าได้บ้านก็จะเป็นอะไรที่สวยเลยทีเดียวนะครับเพราะในบ้านก็จะมีน้ำดำด้วยก็รอดูอีกนิดนึงเนี่ย Baby นะครับเข้าไปโจมตีกับน้ำดำแล้วนะครับที่อยู่ด้านใน ก็จะค่อยๆทำการโจมตีนะครับ โอเคถ้าตายลงไปก็ปล่อยลงไปเพิ่มหนึ่งตัว เพียงเท่านี้นะครับเราก็ได้น้ำดำมาค่อนข้างเยอะแล้วทีเดียว จากนั้นนะครับผมจะปล่อย Baby ที่มียัดเข้าไปนะครับโจมตีกับป้อม X-Bow ด้านซ้ายด้านขวานะครับ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อ่ะปล่อยไปหมดเลยนะครับแล้วเดี๋ยวทำการใช้น้ำยาแช่แข็งน้ำแช่ไปที่ป้อม X-Bow ดีไหมผมว่าแช่ไปที่ป้อมธนูละกัน ก็จะแช่ไปนะครับเราจะเอาบ้านนะครับมาดูกันว่าเราจะได้บ้านหรือไม่นะครับกับการโจมตี บ้านก็จะแตกลงไปหรือไม่มี Baby Dragon นะครับอยู่ประมาณห้า หก ห้า หกตัวห้าหกตัวนะครับห้า หกตัวโอเคนะครับเราได้บ้านมาด้วยเรียบร้อยครับไม้นี้เราก็เก็บมาได้สองดาว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็เป็นทั้งสี่สูตรเลยนะครับที่แก้วกล้านำมาฝากกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้สูตรยักษ์กอบบินแล้วก็พ่อมดนะครับหรือว่าจะเป็นสูตรที่เป็นทางฝั่งของมังกรนะครับแล้วก็เปก้านะครับรวมทั้งสูตรนี้ Baby Dragon นะครับเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยตอนนี้ผมก็ปล้นไปสี่ตานะครับได้สเปกอนมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเดี๋ยวจะรอให้ Queen นะครับตื่นขึ้นมาแล้วก็ทำการอัปเกรดต่อไป ถ้าอัปเกรดเสร็จนะครับก็อีกขอสองครั้งนะครับจะกลายเป็นเลเวลสามสิบนะครับก็จะได้อัปเกรดบ้านเป็นบ้านเลเวลสิบแล้วใครที่รอชมบ้านสิบนะครับก็จะได้ทำให้ชมแน่นอนสำหรับวันนี้นะครับแก้วกล้าต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ